สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องกาเหว่าที่กลางกรุงค่ะ และก่อนที่เราจะไปเรียนนั้นนะคะ ให้เด็กๆฝึกลับสมองโดยการอ่านและเขียนคำยากค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ หลังจากที่ฝึกอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลือกคำยากมาคนละหกคำ และเขียนลงในสมุดของเด็กๆนะคะ โดยคำยากจะมีทั้งหมด สิบสอง คำค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่า ปราโมท ปราโมท คำที่สอง ปรเมน ปรเมน คำที่สาม นิเวศ นิเวศ คำที่สี่ กากบาท กากบาท คำที่ห้า ธรรมรงค์ ธรรมรงค์ คำที่หก ภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์ คำที่เจ็ด โอวาท โอวาท คำที่แปด มัธยัสถ์ มัธยัสถ์ คำที่เก้า วินิจฉัย วินิจฉัย คำที่ สิบ คำว่า พิเรน พิเรน คำที่สิบเอ็ด อาพาธ อาพาธ และคำสุดท้ายนะคะ คำว่า ศรัทธา ศรัทธา และให้เด็กๆนะคะ เลือกคำยากทั้งหมด สิบสอง คำนี้ ให้เลือกเขียนมาคนละ หก คำนะคะ หลังจากที่เด็กๆเขียนคำยากเสร็จแล้วนะคะ ทีเชอร์จะมีวิดีโอให้เด็กๆชมเกี่ยวกับเรื่องของกาเหว่าที่กลางกรุงค่ะ เด็กๆไปรับชมวิดีโอเรื่องกาเหว่าที่กลางกรุงได้เลยค่ะ
กาเหว่าที่กลางกรุงตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องกาเหว่าที่กลางกรุงมาฝากน้องๆ อยากฟังกันหรือยังครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องกาเหว่าที่กลางกรุงนั้น เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจากคำว่าทิวทัศน์ หมายถึง ลักษณะภูมิประเทศที่ปรากฏให้เห็นตามธรรมชาติ แน่นขนาด หมายถึง แออัด บาตร หมายถึง ภาชนะชนิดหนึ่งสำหรับภิกษุสามเณรใช้รับอาหารบิณฑบาต เลิกคิ้ว หมายถึง ยกคิ้วขึ้นแสดงความประหลาดใจ หูฝาดหมายถึงได้ยินเสียงเพี้ยนไป ดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันแล้วเรามาอ่านเรื่องกาเหว่าที่กลางกรุงพร้อมๆกันนะครับ ยามเช้าเริ่มต้นอย่างสดใส ลมหนาวพัดแผ่วเบาเข้ามาทางหน้าต่าง ม่านสีขาวลายลูกไม้พลิ้วไหว เด็กหญิงพลอยลุกจากที่นอนมายืนริมหน้าต่างพ่อกับแม่พัดยังไม่ตื่น เมื่อวานครอบครัวของพลอยไปเที่ยววัดพระแก้วเที่ยวชมพระบรมมหาราชวังและย่านการค้าที่สำเพ็งกลับมาก็มืดแล้ว
พ่อกับแม่และพี่พัดเหน็ดเหนื่อยมากกับการเดินเที่ยวและซื้อของ พลอยก็เหนื่อย เมื่อคืนเธอหลับตั้งแต่หัวยังไม่ทันถึงหมอน ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้าแล้ว ตอนอยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัด พลอยตื่นเช้าเสมอ เพื่อช่วยแม่เตรียมกับข้าวสำหรับใส่บาตร ยามเช้าตรู่จากวัดจะพากันเดินเป็นแถวออกมาบิณฑบาต เมื่อพระผ่านมาใกล้ถึงหน้าบ้านของพลอย เธอจะร้องเรียกแม่ให้ใส่บาตร ทุกครั้งที่ได้ใส่บาตร พลอยมีความสุข และรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอย่างบอกไม่ถูก
แต่เช้านี้เธอไม่ได้ใส่บาตรบ้านของป้าที่อยู่กรุงเทพอยู่ไกลวัด
ครอบครัวของพลอยมาเยี่ยมป้าที่กรุงเทพ และพักที่บ้านไม้หลังใหญ่ของป้า มองออกไปทางไหน ก็เห็นแต่ตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมด พลอยยังยืนอยู่ริมหน้าต่าง ลมต้นฤดูหนาวพัดผ่านมาอ่อนโยน ที่บ้านของเธอป่านนี้คงหนาวแล้ว กลับไปถึงบ้าน แม่คงรื้อเสื้อกันหนาวมาให้เธอกับพี่คำปันใส่ บางทีเธอจะขอให้แม่ซื้อเสื้อกันหนาวใหม่ให้ด้วย พลอยเอาแก้มแนบหน้าต่าง ทันใดนั้นได้ยินเสียงนกร้องดัง กาว่าว กาว่าว เสียงดังมาจากที่ใดสักแห่งหนึ่ง ค่อยๆดังขึ้นและดังขึ้น ราวกับว่ามันกำลังบินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
นกกาเหว่า
พลอยเผลอบอกตัวเองเสียงดังและเลิกคิ้วอย่างฉงน น่าประหลาดเหลือเกิน ที่เธอได้ยินเสียงนกกาเหว่ากลางเมืองใหญ่ กรุงเทพเต็มไปด้วยตึกสูงและย่านการค้า ไม่น่าเชื่อว่าจะมีนกกาเหว่ามาร้องให้ได้ยิน
พลอยชะโงกหน้าผ่านช่องหน้าต่าง พยายามกวาดสายตามองหา แต่นอกจากหลังคาบ้านเรือนและยอดไม้เขียวๆที่ขึ้นมาแซมอยู่เป็นระยะ ก็ไม่เห็นมีอะไรอีกเลย
ตื่นเช้าจริงนะจ๊ะลูก หนูได้ยินเสียงนกกาเหว่า อะไรกัน หนูหูฝาดไปหรือเปล่า นกกาเหว่าที่ไหนจะมาอยู่ในเมืองใหญ่
แต่หนูได้ยินจริงๆนะคะแม่ เสียงนกกาเหว่าจริงๆด้วย ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ยินเสียงนกกาเหว่าอยู่แถวนี้
แม่เข้ามาหาพลอยกอดเธอจากข้างหลัง พลอยรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก มือของแม่ที่โอบเธอไว้อย่างคุ้นเคยช่างอบอุ่นและอ่อนโยนเสียนี่กระไร เสียงพูดของพลอยกับแม่ปลุกพ่อกับพัดให้ตื่นมาพร้อมกันพอรู้ว่ามีนกกาเหว่า ทั้งพ่อและพัดต่างรีบเข้ามามุงดูที่หน้าต่างบานนั้น คงเป็นนกที่ใครสักคนเลี้ยงไว้ พ่อสันนิษฐานไม่ได้ยินเสียงนกกาเหว่าเจ้ยแจ้วเสียงของมันดังอยู่เป็นระยะและดังขึ้นดังขึ้นเหมือนรู้ว่ามีคนกำลังแอบฟัง
หรือไม่ มันก็หลงทางมา มันไม่ควรอยู่ในเมืองใหญ่ๆอย่างนี้
นั่นน่ะสิ พลอยเห็นด้วย หากมันพลัดหลงเข้ามาจริงๆอย่างที่พัดว่าก็น่าใจหาย น่าสงสารมันนะ ยิ่งรู้สึกว่าเสียงนกตัวนั้นฟังดูเศร้าและเหงาเหลือเกิน เป็นไปได้ว่ามันอาจคิดถึงบ้านที่จากมา คิดถึงพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆของมันที่อยู่ในป่าใหญ่
พ่อเอามือโอบไหล่พลอยและมองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนจะช่วยเธอมองหานกกาเหว่าตัวนั้น เรื่องของนกกาเหว่ามันเศร้านะลูกไม่ว่านกกาเหว่าตัวนี้จะหลงทางมาหรือมีคนเอามาเลี้ยงไว้มันก็เป็นเรื่องเศร้าทั้งนั้นมันเศร้ามาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ พ่อหันมายิ้มให้พลอยและบอกให้เธอกับพี่รีบไปอาบน้ำแต่งตัวเพราะจะต้องเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านในวันนี้พร้อมสัญญาว่าจะเล่าเรื่องนกกาเหว่าให้ฟังทีหลัง หลังจากลาป้ากับสมาชิกทุกคนในครอบครัวแล้วพ่อขับรถออกจากกรุงเทพไปตามถนนที่แน่นขนาดด้วยรถราพลอยมาเที่ยวกรุงเทพหลายครั้งแล้ว กว่าจะออกมานอกเมืองได้ต้องใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงพ่อขับรถด้วยความเร็วปานกลางทำให้พลอยมองดูทิวทัศน์สองข้างทางได้อย่างชัดเจน รถแล่นผ่านเมืองทุ่งนาและป่าละเมาะทิ้งความวุ่นวายจอแจของเมืองหลวงไว้ข้างหลัง พลอยนั่งคู่กับพัดในที่นั่งด้านหลังคนขับเธอยังได้ยินเสียงนกกระเหว่าตัวนั้นแว่วดังอยู่ในความรู้สึกเป็นระยะระยะ ป่านนี้มันยังคงส่งเสียงร้องอยู่อีกไหมเนาะ
เมื่อไหร่พ่อจะเล่าเรื่องนกกาเหว่าให้ฟังคะ
พ่อหัวเราะขณะที่ตายังคงจ้องไปข้างหน้า แม่หันมาสอนพี่น้องแล้วยิ้มอย่างอ่อนโยน
หนูยังไม่ลืมมันอีกหรือลูก พ่อต้องทำตามสัญญาด้วยนะจ๊ะ
พ่อผ่อนความเร็วให้ช้าลงแล้วเปลี่ยนมาขับทางซ้าย สักครู่พลอยได้ยินเสียงพ่อร้องเพลงขึ้นเบาๆ กาเหว่าเอ่ยไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร
พ่อร้องเพลงอะไรน่ะ ฟังคล้ายๆเพลงกล่อมเด็กที่แม่เคยร้องให้ฟังเลยล่ะครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ อยากรู้หรือเปล่าว่าพ่อกำลังจะร้องเพลงอะไร ถ้าอยากรู้ว่าพ่อกำลังจะร้องเพลงอะไร เรามาติดตามกันในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ สอง สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ จำได้ไหมครับว่าในครั้งที่แล้วติดค้างอะไรกับน้องๆไว้ ใช่ครับ พี่ยังติดค้างเรื่องกาเหว่าที่กลางกรุง ในช่วงที่พ่อกำลังจะร้องเพลงนกกาเหว่าครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจาก คงคา หมายถึง แม่น้ำ คลอแคล หมายถึงไม่ห่างออก เคียงกัน เช่น ปีกเจ้ายังอ่อนคลอแคล ตัวแม่จะสอนบิน โพ หมายถึง ต้นไม้ชนิดหนึ่ง ใบรูปหัวใจ ปลายใบยาวแหลมคล้ายหาง ใบอ่อนและผลใช้ทำยาได้ แมงดานา หมายถึง สัตว์จำพวกมวลน้ำชนิดตานูนแข็งขนาดใหญ่หนึ่งคู่ มีขาคู่แรกเป็นอวัยวะจับอาหาร ส่วนขาคู่ที่สองและสามเป็นขาว่ายน้ำ ต้นว่า หมายถึง ต้นไม้ขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง ผลสุกสีม่วงดำ กินได้ เอาล่ะครับน้องๆ เมื่อได้ดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันแล้ว เรามาฟังเรื่องกาเหว่าที่กลางกรุงกันต่อดีกว่าครับ
กาว่าว เอ่ย ไข่ไว้ให้แม่ กาฟัก แม่กาก็ลง รัก คิดว่าลูกนายอุทร
พ่อร้องเพลงอะไรน่ะ
เพลงนกกาเหว่าไงลูก ลูกไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ถ้าอย่างนั้นพ่อจะร้องให้ฟังอีกครั้งนะลูก
กาว่าว เอ่ย ไข่ไว้ให้แม่ กาฟัก แม่กาก็ลง รัก คิดว่าลูกนายอุทร คาบเอาข้าวมาเพื่อ ไปคาบเอาเหยื่อ มาป้อน ถนอมไว้ ในรังนอน ซ่อนเหยื่อ มา กิน ปีกเจ้า ยังอ่อนคลอแคน ท้อแท้จะซ้อนบิน แม่กาพาไปกิน ที่ปากน้ำพระคงคา ตีนเจ้าเหยียบสา ราย ปากก็ใส หา ปลา กินกุ้งและกิน กัง กินหอยกระพังแมงดา กินแล้วก็พง มา จับที่ต้นว่าโพธิ์ทอง ยังมีนายพราน เที่ยวเยี่ยมเยี่ยมมองมอง ยกปืน ขึ้นส่อง จ้องเอาแม่กาดำ ตัวหนึ่งว่าจะต้ม อีกตัวหนึ่ง นั้นว่า จะยำ กินนางแม่กาดำ ค่ำวันนี้อุแม่นาง
พอพ่อร้องเพลงจบ ทั้งพลอยและพัดก็ปรบมือให้ด้วยความพอใจ เสียงพ่อช่างน่าฟังและไพเราะจับใจ
นึกถึงตอนที่ยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่นอนฟังแม่ร้องเพลงกล่อม เพลงแล้วเพลงเล่าจนเคลิ้มหลับไปตอนนี้เธอโตแล้วไม่ค่อยได้ฟังเพลงเหล่านั้นอีก ฟังแล้วรู้เรื่องไหมจ๊ะ ไหนลองเล่าให้แม่ฟังซิว่าเพลงกล่อมเด็กที่พ่อร้องเมื่อสักครู่เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร
พลอยนิ่ง คิดย้อนทวนไปถึงเนื้อเพลงที่พ่อเพิ่งร้องจบลง แล้วเธอจึงตอบว่า
เป็นเรื่องของแม่กาตัวหนึ่งที่หลงรักและเลี้ยงลูกของนกกาเหว่าที่มาไข่ทิ้งไว้ให้แม่กาฟัก เพราะคิดว่าเป็นลูกของตัวเอง แม่กาคอยไปหาอาหารมาป้อน พาไปสอนให้หัดบิน แต่แล้ววันหนึ่ง แม่กาก็ถูกนายพราน ฮ่า ไม่เอาหนูไม่เล่าแล้ว มันเศร้าเกินไป น่าสงสารมันนะแม่
ก็พ่อบอกแล้วยังไงล่ะว่าเรื่องของนกกาเหว่ามันเศร้า เศร้ามาตั้งแต่แรกเกิด เกิดมาแม่ก็ไม่เลี้ยง แต่ก็ยังดีที่แม่กาช่วยเลี้ยงให้
ทำไมแม่นกกาเหว่าต้องทำอย่างนั้นด้วย ทำไมมันไม่เลี้ยงลูกของตัวเองล่ะพ่อ ทำไมต้องทิ้งให้คนอื่นเลี้ยงด้วยครับ
บางทีอาจเป็นธรรมชาติของนกกาเหว่า เขาว่ากันว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ สัตว์แต่ละชนิดก็มีธรรมชาติของมัน คนสมัยก่อนเขาคงสังเกตได้เลยเอามาแต่งเป็นเพลงกล่อมเด็กยังไงล่ะ
แต่คนเรากลับแย่กว่านะคะ ทำไมนายพรานต้องไปยิงกาด้วย นายพรานเป็นคนใจร้าย
เป็นธรรมชาติของนายพรานใช่ไหมครับพ่อ
ไม่ใช่เป็นธรรมชาติของนายพรานหรอก แต่นายพรานคือคนที่มีอาชีพล่าสัตว์ สมัยก่อนมีสัตว์ป่าอยู่มากมาย นายพรานก็เลยล่าไปขายและนำมาเป็นอาหาร แต่ทุกวันนี้ไม่มีสัตว์ป่าจะให้ล่าแล้ว และการล่าสัตว์ป่าก็ผิดกฎหมายด้วย
พ่อช่วยเล่าที่มาให้ลูกฟังหน่อยนะจ๊ะ พ่อเป็นครูรู้เรื่องดีกว่าแม่
พ่อยังคงประคองพวงมาลัยรถอย่างระมัดระวัง สายตาจับไปข้างหน้าอย่างแน่วแน่ แล้วเริ่มต้นเล่าที่มาของเพลงนกกาเหว่า
เพลงกล่อมเด็กบทนี้เป็นของเก่า เราบอกไม่ได้หรอกว่าใครเป็นคนแต่ง ได้แต่จดจำต่อๆกันมา เอาไว้ร้องกล่อมให้เด็กๆนอนหลับ ตอนพ่อเป็นเด็ก จำได้ว่าคุณย่าของลูกเคยกล่อมให้พ่อฟังเหมือนกัน หากลูกอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไว้ค่อยไปหาอ่านเพิ่มเติมในหนังสือ แล้วพ่อจะหาหนังสือมาให้อ่าน
พลอยขอบคุณพ่อกับแม่ที่เล่าเรื่องเพลงกล่อมเด็กให้ฟัง เธอตั้งใจว่าเมื่อไปถึงบ้านจะรีบอ่านหนังสือที่พ่อแนะนำและจะให้แม่สอนร้องเพลงนกกาเหว่าให้ได้ ถึงแม้จะเป็นเรื่องเศร้า แต่เธอก็ได้เห็นความรัก ความเมตตาของแม่กาที่มีต่อลูกนกกาเหว่าตัวน้อย ทั้งที่ไม่ใช่ลูกในไส้ของตัวเอง
ตลอดทางจนถึงบ้าน พลอยคอยเฝ้าคิดแต่เรื่องเพลงนกกาเหว่าของพ่อ นึกถึงลูกนกกาเหว่ากับแม่กาที่น่าสงสาร ซึ่งถูกนายพรานยิงตาย เธอนึกย้อนไปถึงนกกาเหว่าที่ส่งเสียงร้องเมื่อตอนเช้าตรู่ นกกาเหว่าที่อยู่ในเมืองใหญ่ตัวนั้น บางทีมันคงจะเหงาและคิดถึงบ้านเหลือเกิน ฟังเรื่องนกกาเหว่าที่กลางกรุงจบแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ได้ฟังเพลงนกกาเหว่าแล้ว รู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้น้องๆลองกลับไปให้คุณแม่ร้องให้ฟังบ้างนะครับ วันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ได้มีการรับชมเกี่ยวกับเรื่องกาเหว่าในกลางกรุงทั้งสองตอนนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเรื่องกาเหว่าและกลางกรุงก็สามารถให้ข้อคิดกับเราได้นะคะ และนักเรียนก็สามารถนำบทเรียนเหล่านี้ค่ะ มาเป็นข้อคิดในการเรียนในการใช้ชีวิตนะคะ หรือใครอยากให้พ่อแม่ร้องเพลงกาเหว่าที่กลางกรุง ให้เด็กๆฟังก่อนนอนก็ได้นะคะอ่ะแล้วเด็กๆนะคะอย่าลืมนะคะ ส่งคำยากมาให้ teacher ด้วยนะคะ ไว้แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ